สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ่อ เมื่อสองอาทิตย์ก่อน คือ มีท่านผู้ชมคนหนึ่ง บอกว่าปล่อยให้หญ้ารกจะไม่แย่งอาหารเอ่อ ทางปาล์มไหม แล้วก็ เอ่อพวกเม็ด ทลายที่ งอกขึ้นมามันจะไปแย่งอาหารไหม ก็คือช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับคือเอ่อทาง เขตบ้านผมจะเป็นสามฤดูนะครับผมคือจะไม่เหมือนภาคใต้สองฤดู ก็คือ ช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับเอ่อบริเวณนี้จะมีน้ำท่วมขังนะครับผมน้ำจะมา ทีนี้หญ้ารกก็เลย เอาไม่อยู่นะครับผม ความหมายก็คือ เอ่อน้ำท่วมขังแต่ เอ่อ พวกจำพวกไอ้รากรากฝอยพวกต้นปาล์มนะครับคือจะเกิดความเสียหายทำให้ ปาล์มทลายเน่ามั่งยอดหักมั่งทำนองนี้ครับก็คือ ผมจะใช้ หญ้า คือปล่อยให้หญ้ารกแบบนี้นะครับ ปล่อยให้หญ้ารกช่วงหน้าฝนมีน้ำท่วมขังก็คือให้ไป แย่งช่วยซึมซับ ดูดซับน้ำช่วยต้นปาล์มนั่นเองครับผม ดูดซับแย่งแย่งอาหารน้ำของปาล์มครับเพื่อที่จะไม่ให้ทลายหักนั่นเองครับผม ก็คือไม่ให้ทลายเน่าแล้วก็ไม่ให้ยอดปาล์มหัก ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เม้นบอกว่า ต้นปาล์มงอกเองเม็ดปาล์มงอกตามโคนก็คือ ข้อดีคือ มันจะช่วย ยึดดิน ที่เกาะกับไอ้ ช่วงเง่าเง่าปาล์มนะครับเรียกแถวบ้านผมเรียกเง่าปาล์มแต่ที่อื่นเรียกยังไงไม่รู้เง่าปาล์มทำให้เง่าปาล์มไม่เรียว เอ่อเป็นเป็นดิน เอ่อ ต้านไม่ให้ เอ่อ ให้ต้นปาล์มไม่โค่นนั่นเองครับผมแต่พอหน้าแล้งเราก็จะกำจัดออก ครับผม ก็คือ เราตัดหญ้าช่วงหน้าแล้ง ข้อดีคือจะเป็น จุลินทรีย์ย่อย ให้ปาล์ม มี ความชุ่มชื้นนั่นเองครับผมเกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ปาล์มก็จะ ซึมซับน้ำสะสมอาหารได้ใน จุลินทรีย์ที่ตัดหญ้าไป หญ้าก็จะตายตัดหน้าแล้งนะครับผม ข้อดีนะครับผม ดูเลยครับผม นี่ครับผมก็จะตัด เพราะว่า จะไปเปรียบเทียบกับสองฤดูกับสามฤดูมันไม่ได้ครับสามฤดูเราคือเราต้องพลิกแพงพลิกแพง ไม่ให้ ต้นปาล์มทลายเน่าแล้วก็ยอดหักนั่นเองครับผม ครับผม อย่างต้นนี้นะครับผมเคยตัดทิ้งรอบนึงแล้ว นี่นะครับ ทลาย มันจะเน่าจำเป็นต้องทิ้งครับผมก็คือน้ำบริเวณนี้น้ำมันจะท่วมขังนะครับ คือเราแก้ไขด้วยวิธีการคือตัดหญ้าช่วงหน้าแล้งแล้วหญ้าก็จะตาย ครับผมถ้าเราปล่อยให้ ถามว่า ทำไมไม่ตัดหญ้าคือช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผม ถ้าช่วงหน้าฝนมันไม่เหมาะ ที่จะ ตัด หญ้าออกเพราะว่าน้ำท่วมขังจะทำให้รากปาล์มเน่านั่นเองครับ ครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้ จะมี ประโยชน์สำหรับชาวสวนที่เริ่มปลูกใหม่แล้วกังวล ว่าหญ้า รกแล้วจะเอาไม่อยู่ <laughs> คือ คือถ้าสามฤดู ก็คือต้องต้องตัดหน้าแล้งครับแต่ช่วงต้นต้นฝนคือเราต้องคุมหญ้าให้ได้นะครับต้นฝนนี่ เราต้องตัดตัดแล้วก็หว่านปุ๋ย ปุ๋ยทีนี้รากปาล์มก็จะ ได้อาหารก่อนก่อนที่หญ้าจะเกิดนั่นเองครับพอเราคุม จุดนี้ได้ ทลายออกเราก็จะปล่อยหญ้าครับเพราะว่าหน้าฝนจะ น้ำก็จะมาท่วมขังนั่นเอง ครับสวัสดีครับ